จริงๆเรามีแล้วแหละ แต่เรายังไม่ให้ดู แต่ว่าเอ่อตัวจริงอะ ตัวจริงรออยอยู่ ทุกคนอยากได้วันไหนล่ะ ช่วงกลางเดือนตุลานะ เจอกันแน่นอนสินค้าตัวใหม่ของเรา นะคะ กลางตุลาเจอกันแน่นอนนะคะ พี่ๆ
ลืมเธอไม่ไหว
กันแดดเนื้อครีมสีอะไรคะว่า
สีขาวครับ
กันแดดเนื้อครีมเป็นแบบนี้ครับผม
แต่ไม่ขาวไม่เทานะ
ไม่วอกไม่เทาค่ะ กลืนเข้ากับผิวเลย
เนี่ย
นี่ ไหมก็จะซึมไปอย่างนี้เลย
มันเป็นสีขาวแต่ทาไปมันจะซึมเข้ามันจะเนียน
ใช่ มันเป็นแบบ ซึม
มันก็เย็นนะ
แนว มานี่
ก็เพราะครั้งเธอไม่ใช่ฉันไง
กอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉัน ไม่อยากจะร้องไห้มากไก่
กว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
มาตก
เพราะเคยใช้สีชมพูเป็นคราบค่ะ โอ้ยลองใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่เป็นคราบแน่นอนจ้า
สินค้าตัวใหม่
ใช้กินหรือใช้ทา ไม่บอก เดี๋ยวรู้เลย
ในสองตัวเลือกนี่แหละครับ
มาต้องนอนสิบหกชั่วโมงนะ
ในสองตัวเลือกนี่แหละให้เดาเอา
จริงๆอ่ะอยากจับออกมาแล้วโชว์เลย
ก็เคยใช้สีชมพูเป็นคราบค่ะ
ตัวเองเขาอยากเอาออกมาโชว์แล้วอ่ะ
ไหน ไหนเขาก็ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นคราบไหม
เฮ้ยเขาอยากเอาออกมาโชว์แล้วเขาใจจะขาด
อี
เขาโชว์เลยได้ไหม
อี
โชว์ยังไง
เขาของมาโชว์เลยได้ปะ
อี
ไม่เป็นคราบนะครับ
ฮะ เขาเอาออกมาโชว์เลยได้ไหม
โรคคลายกันแดดอยู่
เอาไหมไหม
หืม
โชว์ได้เลยเถอะบอก
อืม
บอกฟอโชว์
<laughs> อารมณ์ไม่ให้โชว์
มันนี่แปลวีไม่มีผมไปคุยผิวน้อง
อารมณ์ไม่ให้โชว์ค่ะ
เราทีเดียวค่ะรอได้ ลองเลยครับผมราคาราคาต่ำมาก
ยิ้มและหัวเราะด้วยกัน
ราคาแค่นี้
ราคาดีมาก คุณภาพคือดีเวอร์
เอาไปลุ้นค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ลุ้นเนาะ เอาไว้ลุ้นตอนแบบดูคลิปเลยอะ
ไฟเบอร์หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะใครบอก ตอบสิใครไฟเบอร์เซ
หนึ่งกล่องมีห้าซองค่ะ เดี๋ยวจะชงให้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกินด้วย จะกินเวลานี้แหละ ใครจะทำมา ที่รักเขาอยากกินไฟเบอร์ตอนนี้
เอากินสิ
เขาจะชงไฟเบอร์นะทุกคน เธอสบายดีไหม อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน วันนี้ไม่ไปไหนค่ะวันนี้จะขายของทั้งวันเลยค่ะพี่พี่
พรุ่งนี้ผมกลับแล้ว
ใช่ค่ะ หนูจะทำ dolly eye
จะมีโอกาสได้รักเธอ จะกอดเธอไว้ ไม่ปล่อยเธอให้หายไป อีกเลยรักเธอ ฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวัน ที่ จะจางหาย
เธอสบายดีไหมสวยไหม
เป็นกับเธอที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่
อันนี้คือมันนี่
ที่ไม่มีฉัน
นั่นคือชาแนล
ชีวิตเธอ
ชาแนล
คิดถึงกันบ้างไหม
ไหนใครชื่อมันนี่โอ้
ฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรง
รู้จักชื่อตัวเอง ทำไมรู้จักชื่อ
สุขใจกว่าฉัน
ทำไมรู้จักชื่อ
ยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือน
มีสมอง มีสมองเหรอมีหัวใจเหรอมีความรู้สึกเหรอ ไหนใครชื่อ
อืมข้างที่ทำแล้วข้างที่ยังไม่ทำ
ชาแนล
ทำเป็นเปล่า
อันไหน
dolly eye
อะไรคือเรานี่ไร
นี่ไง ตาตูบกับตาไม่ตูบ
โอ้ยไม่ง่ายนี่เบิ้ง
ไหน
ใส่เบิ้ง
นี่นี่ dolly eye
เงียงมาเบิ้ง นี่เหรอ ได้
หมูได้พนาแต่ภูเขาเฮ็ดอยู่เป็นสองเดือนก็เฮ็ดบ่บอยเพิ่นเฮ็ดตาเพิ่นพุ่น
ตาไว้เป็นอยู่แล้ว
เฮ็ดเอาเพิ่นวาดตาเพิ่น
มันเป็นอยู่แล้ว
กะวาดเอากะเฮ็ดให้มันชัดเนี่ย เอาวาด
แบบไหน น้ำล้างออกไหม
อืม
อืม
เห็นไหมข้างนี้มันไม่มีนะทุกคนดูข้างนี้มันมีเห็นไหม
ไม่เห็นดอกข้างล่าง
นั่นแหละเฮ็ดบ่เป็น
เฮ้ยหน้าเพิ่นไม่เอา
บ่บ่ บอ
เป็นนี่เลย
บอ
ไม่แค่เนี่ย
ยิ้มไอ้ยิ้มเนี่ย
เคิร์นมาแต้มหุ้มเนาะให้เป็นสามมิติ
อู้ย
ไหนคนสวยยิ้มสวยๆสิคนสวยอ่า
เขาหาเรียนอยู่สองเดือนผุนไม่จะสิเป็นนะ
ไหนเขาเรียกหมายิ้มเหรอ
เพชรอยู่สองมือเป็น
ไหนยิ้มดูสิ
เนี่ยเห็นไหม มันเหมือนแต้มตัว
ไหนยิ้มทียิ้มทีไหนยิ้มเอ๊ะสวย
นั่นแหละที่มันมีเงาออกมา ข้างล่างให้มันเป็นสามมิติ
สวยจังเลย
กันแดดใช้แล้ว ชอบกว่าทุกยี่ห้อที่เคยใช้มา ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ใช้ดีไหมนะ ผมใช้อยู่
ไหนยิ้มสิมันนี่ยิ้มนี่ยิ้มอ่า
ขอทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะ
ไหนยิ้มสวยทำให้ยากเลย อ้าวดูมันนี่ยิ้มสวย มันนี่ยิ้มสวยไหม อันนี้ยิ้มสิ อันนี้ยิ้มสวยดิแล้วไอ้ยิ้ม อืม
ซ้อมเหรอ
ใช่
ทำไมตัวเองไม่ไปซ้อม
อยู่แฟน เอาก็จริงก็อยู่กับแฟนตัวนี้
สร้างสร้างถามเนาะ
เออ
ก็ทำไมไม่ไปซ้อม
มันก็บ่ได้ยวนปทุมธานีนี่เนาะย่า
<laughs>
เพราะสิขับรถไปซ่อมแล้วกลับมาได้
ได้สละ
อ๋อ เขาเขียนตาอยู่
แต่เพิ่งไปทำงานที่ลาวค่ะ ครับ น่าจะไปกินเบียร์แน่เลยเฮ้ยโมแมนโมแมนเลย <laughs> ฉันไปทำงานที่ลาวบอก
ชอบเหรอลูกโอ้ยชอบเหรอคะ
สวัสดีคนหายไปไหนหมดแล้ว
สวยไหม สวยมากเลย
ไหนดูซิมีคนสั่งกันแดดเยอะไหม
สวยไม่ไหวโอ้ สวยไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่มีเลย เลนลิต
ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าไฟเบอร์เนี่ย
ไฟเบอร์หนึ่งกล่องมีห้าซอง
ไฟเบอร์เนี่ยดีมากเลยนะ ตื่นเช้ามาคือแบบสบายท้องสุดๆ พูดตลอดนะคะ แต่ก็จะพูดซ้ำๆอย่างนี้แหละเพราะมันคือความจริง อะไรที่พูดซ้ำๆแล้วยังพูดเหมือนเดิมนั่นก็คือความจริงนะทุกคน
กันแดดสั่งซื้อแล้วนะคะขอบคุณครับพี่ไอดิน
เพราะเราจะอะไรที่เราโกหกเราจะไม่พูดเหมือนเดิมนึกออกปะ
แบบไหน
งงอะดิ
แล้วที่อายเหรอ ใช่
ดัลลี่อายสองครั้งโอ้
แรกๆเขาเขาก็จะวาดก่อนเนาะ วาดปุ๊บแล้วก็ลงเงาตรงนี้ ให้มันเป็นสามมิติ
ไม่ใช่เขาเขียนเลยเขาไม่ได้วาดแล้วลงเงา
เอาก็เขียนไปเลยของใหม่มันมันคนละสี เริ่มรู้หรือว่าจะเอาตัวดีนี้ไปก่อนแล้วจึงลงลงตรงกลางลงเม็ดเส้นก็ได้
โมเมน
เอามาไม่ให้เขาเห็นไหม
บอ
เฮ้ย นี่ เห็นบ่เขาเห็นเป็น
บอ
อยู่เฉยๆก็น่ารักครับบอก อ่ะอยู่เฉยๆนี่ หนึ่งสองสามยิงแค่หนึ่งสองสาม
เนาะ
โอ้บอกบอกคนนี้ยิงคนนั้นยิง
นี่ดีจังเลยลูกเพื่อน
อ่ะหนึ่งสองสามยิงแค่
บอ
เพิ่นเห็นได้บ่เนาะหายใจและแยลิ้นพร้อมกัน
บอ
แต่ลองเห็นเบิ่ง เห็นเบิ่ง
ไม่
แยลิ้นเบิ่ง
ไม่
ไหนแลบลิ้นออกมาแลบลิ้น
ไม่เพิ่นสิว่าเขาเป็นหมานั่นน่ะเขารู้อยู่
มาอีหยัง มายังเว้าได้
อืม
ฮัลโหลหกร้อยคนนะครับใครสนใจกันแดดหรือเซรั่มสามารถกดได้นะครับกันแดดก็คือเราทาเนี่ย ที่เราทาเลยหน้ามันจะเนียนไม่วอกไม่เทานะครับตอนนี้สองร้อยเก้าสิบบาทขอรีวิวกันแดดได้ไหมครับผมเพราะที่กำลังไซส์อยู่นะครับ กับเซรั่ม ด้วย ที่เด็ดตอนนี้ที่เด็ด